ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์มาซะแล้ว light novel เล่มที่ 15 ณ เบื้องหน้าของคอนโดมีผู้ชายคนหนึ่งได้ยืนอยู่ ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าอาเกล่าชายผู้แต่งกายเยี่ยงนักรบ ในตอนนั้นเพื่อนร่วมงานของเขาได้พูดว่า เล่นมันเลยอาเกล่าข้าไม่เข้าไปขวางหรอก เอสพีที่พูดแบบนั้นได้เริ่มรักษาอาการบาดแผลของกาเซลและฮาคุโร่ อาเกล่าเองก็ได้ส่ายศีรษะอย่างละอาให้กับเพื่อนร่วมงาน เอสพีนั้นก็เป็นเช่นนี้อยู่เสมอมา มักจะทำเป็นเนียน และเอาไปแต่ส่วนที่ดีที่สุดเสมอ กล่าวคือเอสพีก็มองออกว่าชนะคอนโดไม่ได้ ก็เลยเลี่ยงที่จะต่อสู้กับคอนโด ปีศาจสาวจอมเจ้าเล่ห์นั่นแหละคือเอสพีเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอาเกล่าจึงไม่ได้สนใจอะไร แล้วได้หันดาบเข้าหาคอนโด อาเกล่าผู้ภาคภูมิใจในดาบเดียวที่ไร้พ่ายนี้มาตลอด 300 ปี เมื่ออยู่ต่อหน้าคอนโดที่โค่นนักดาบเก่งๆอย่างฮาคุโร่และกาเซลลงได้ เลือดของเขาจึงได้พุ่งพล่าน ในตอนนั้นอาเกล่าได้พูดออกมาว่า ชื่อว่าคอนโดใช่ไหม ก็คงจะมีฝีมือที่น่าหลงใหลสินะ ตัวข้าเองนั้นก็อยู่ในวิถีแห่งดาบ อยากจะขอลองฝ่ามือด้วยสักกระบวนท่า อาเกล่าก็มองออกว่าทำอย่างไรก็เอาชนะคอนโดไม่ได้ เพราะคอนโดยอมตอบรับการประลองด้วยดาบนี่แหละ ฮาคุโร่ถึงสามารถสวนกลับไปได้ ไม่อย่างนั้นต่อให้กาเซลกับฮาคุโร่เข้าร่วมสู้พร้อมกัน ก็คงโดนซักดาบกลับมา ทั้งที่สร้างบาดแผลให้ไม่ได้แม้แต่บาดแผลเดียวไปแล้ว พอคิดแบบนั้นถึงได้เสนอขึ้นมา แม้ว่าจะเจรจาโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตั้งแต่แรก แต่อาเกล่าเองก็มั่นใจว่าผู้ชายที่ชื่อคอนโดนี้จะต้องตอบรับอย่างแน่นอน ส่วนสาเหตุก็คือเขารู้สึกได้ถึงกลิ่นอายที่ชวนคิดถึงในขบวนท่าดาบของคอนโดอย่างบอกไม่ถูก และในระหว่างนั้น ตัวของฮาคุโร่จึงได้พูดออกมาว่า ท่านอาเกล่าท่านอาเกล่าเองก็ถนัดใช้ดาบเหมือนกันอย่างที่คิดเลยสินะ ฮาคุโร่ได้พูดออกมาด้วยความสงสัย ก่อนที่คอนโดจะได้ตอบคำถามของอาเกล่าฮาคุโร่เองก็ได้ถามแทรกเข้ามา ในตอนนั้นอาเกล่าจึงได้พูดว่า หืม อย่างที่คิดนั่นแหละ หมายความว่ายังไง เมื่ออาเกล่าได้ถามกลับมาเช่นนั้นฮาคุโร่ก็ตอบว่าอะเปล่า ที่จริงแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าท่านอาเกล่าก็คล้ายกับคนที่ข้ารู้จักนะ ฮาคุโร่ก็ได้กึกกักตอบคำถามของอาเกล่าที่ทำน่าสงสัย ที่จริงแล้วคุณตาของฮาคุโร่กับอาเกล่านั้นก็เหมือนกันอย่างมากจนเรียกได้ว่าถอดแบบกันออกมาเลย ไม่ใช่แค่หน้าตาที่เหมือนกัน แต่ทั้งท่วงท่าและบรรยากาศ รวมถึงการเคลื่อนไหวที่ไร้ช่องโหว่ด้วย และต่อมาอาเกล่าจึงได้ตอบว่า งั้นเหรอครับ แต่ว่าน่าเสียดายก็คงจะเป็นคนละคนกันเพราะนับตั้งแต่ที่ข้าได้เกิดมาในโลกใบนี้ และ300 ปีก็ไม่มีความทรงจำที่เคยได้ไปพบกับท่านมาก่อนเลย แล้วก็เรื่องของดาบจะถนัดอะไรแค่ไหนก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะ ตัวข้าก็แค่เตรียมใจเอาไว้ว่าจะต่อสู้ไปพร้อมกับดาบเล่มนี้ เล่มเดียวไปชั่วชีวิตเท่านั้นเอง ว่าแล้วอาเกล่าก็ได้ยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยนสำหรับอาเกล่าแล้วดาบก็คือทุกสิ่ง เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วฮาคุโร่ก็พูดว่างั้นเหรอไม่สิพูดอะไรไร้สาระออกไปแล้วสินะ ฮาคุโร่ก็ได้ถึงกับกลืนความคิดอยู่หลากหลายลงไป แล้วได้ยอมถอยออกมา แม้ว่าจะนึกสงสัยว่าอาเกล่าคือคุณตาของตนเองที่กลับชาติมาเกิดหรือไม่ แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไร อีกอย่างต่อให้อาเกล่าคือเบียคุยะ อารากิก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คนโดจะต้องสนใจ แม้ฮาคุโร่จะไม่เคยเอาชนะคุณตาได้เลยสักครั้ง แต่สุดท้ายคุณตาก็เป็นแค่มนุษย์ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรก็ไม่มีอะไรช่วยพลิกสถานการณ์ได้เลย และการเอาชนะศึกนี้ได้ มีแต่จะต้องเอาชนะคนโดให้ได้เท่านั้น ในขณะที่อาเกล่ากับฮาคุโร่สนทนากันอยู่นั้น กาเซลที่ได้ฟังจึงได้ถามอาจารย์ของเขาว่า คนที่ท่านฮาคุโร่รู้จักอย่าบอกนะว่า กาเซลจึงได้เงียบไปและฮาคุโร่ก็ตอบว่าใช่ตาของข้าเอง กาเซลได้กระซิบถามออกมาเช่นนั้น และฮาคุโร่เองก็กระซิบตอบกลับไป แล้วเอสพีก็ได้เข้ามาแจมกับทั้งสองคนที่แอบพูดคุยกันอยู่ แล้วนี่ตาของคุณฮาคุโร่ตายไปเมื่อ300 ปีก่อนเหรอ เอสพีได้ถามออกมาด้วยความสงสัยและฮาคุโร่ก็ตอบว่า ใช่แล้วฮาคุโร่พอตอบมาเช่นนั้นแล้วเอสพีจึงได้พูดว่า ถ้างั้นก็เป็นไปได้อยู่นะ เจ้านั่นน่ะเกิดมาเป็น demon ในร่างนั้นเลยพกดาบติดตัวมาตั้งแต่แรกด้วยสิอีกอย่างใต้อานัตของท่านอาเกล่าก็มีแต่ดวงวิญญาณที่ถนัดด้านบูมารวมตัวกัน จะมีความเชื่อมโยงกันแบบนั้นก็ไม่แปลกนะ เมื่อเอสพีได้พูดถึงความเป็นไปได้นั้น กาเซลที่ฟังอยู่จึงได้พูดออกมาว่า อย่างนี้นี่เองถ้าเป็นแบบนั้น ก็อาจจะรู้จักท่าลับที่ท่านฮาคุโร่ที่ไม่รู้จักก็ได้สินะ พอได้ฟังลูกศิษย์กล่าวเช่นนั้นฮาคุโร่ก็ตอบว่าไม่รู้สินะ ถึงข้าจะใช้ได้ไม่เต็มที่ แต่ในบรรดาท่าที่เคยแสดงให้ดู ลำแสงแปดบุปผาก็เป็นท่าที่เจ๋งที่สุดแล้วนะ บทสนทนาก็ได้ดำเนินต่อไปอย่างนั้น พวกฮาคุโร่ได้เอาจริงเอาจัง และพ่ายแพ้ไปแล้ว ดังนั้นจึงตั้งใจที่จะรอดูทิศทางของการประลองในครั้งนี้ อีกอย่างแม้ว่าจะรู้ดีว่าไม่ใช่เวลา แต่ฮาคุโร่เองก็ยังคงคาใจกับตัวจริงของอาเกล่า และกาเซลเองก็ได้สนใจอย่างมากในฐานะที่เขาเป็นอาจารย์ของฮาคุโร่ส่วนเอสพีได้เข้ามาทำการรักษาทั้งสองคนเพราะบอกไปแล้วว่าจะทำหน้าที่นี้ อาเกล่าก็ยอมรับแล้วด้วยและอาเกล่าจึงได้ถอนหายใจอย่างเอื่อมละอาให้กับสภาพเช่นนั้นส่วนคนโดก็ไม่ได้เข้ามาขัดขวางบทสนทนาของศัตรูเขาได้ยืนมองอาเกล่าด้วยท่าทีที่สบายๆหน้าที่ของคนโดก็คือกำจัดคนที่เข้ามาขัดขวางพิธีกรรมของคากาลี ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยคิดจะเฟ้นหาคนที่เก่งๆที่น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเจ้านายของตนเอง คนโดเขาไม่มีความคิดที่จะฆ่าศัตรูให้หมดทุกคน ดังนั้นจึงได้ตอบรับอาเกล่าอย่างไม่ได้รีบร้อนอะไรที่เอาจริงในตอนต่อสู้กับกาเซลก็เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้ก็จะเป็นอันตราย พอนักบุญที่มีพลังสูสีกับตนได้รับการถ่ายทอดขบวนท่าดาบจากฮาคุโร่หลังจากประลองกันที่ว่าแล้วจะชนะแน่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ดังนั้นคนโดจึงได้ตัดสินใจให้ความสำคัญกับชัยชนะของตนเองหรือก็คือหน้าที่ก่อน แต่ถ้าเป็นคู่มือที่ดูว่าจะด้อยกว่าตนเองอย่างเห็นได้ชัดเหมือนอาเกล่า คอนโดก็จะเล่นด้วยสักหน่อยก็ไม่เป็นอะไรเดิมทีการที่คอนโดได้ตัดสินใจแบบนี้ก็ถือว่าหาได้ยาก เพราะว่าคอนโดเป็นมนุษย์บางงานก็เป็นผู้ที่ยึดติดกับหลักเหตุผลขี้เกียจการทำอะไรโดยที่เปล่าประโยชน์ข้อเสียอย่างเดียวของคอนโดก็คือความยึดติดกับสำนักที่ตนได้ศึกษาเล่าเรียนมา และคอนโดจึงได้คิดในใจว่าไม่ไหวเลยยังคงตัดเรื่องส่วนตัวออกไปไม่ได้แบบนี้เราเองก็ยังมีส่วนที่อ่อนหัดอยู่สินะ แม้ว่าจะมีความรู้สึกผิดแต่เขาก็ข่มความรู้สึกที่อยากรู้อยากเห็นเอาไว้ไม่อยู่ เอาสิจะเป็นคู่มือให้ก็ได้คนโดเขาได้พูดแบบนั้นออกไปก็จริงแต่ก็ไม่ได้โง่เขลาถึงขนาดที่ว่าจะมองสถานการณ์โดยรอบไม่ออก เขามองเห็นเวลกินเคลื่อนไหวจากหางตาของตนเองอาคมต้องห้ามกำเนิดภูตวายชนของคากาลีก็ยังคงไม่เสร็จสิ้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเสียแล้ว แม้จะน่าเสียดายแต่ก็คงจะถึงเวลาแล้วคนโดจึงได้เริ่มเคลื่อนไหวเช่นกันคนโดพูดออกมาว่าขอโทษด้วยอยากจะเป็นคู่มือให้อยู่หรอกนะแต่งานต้องมาก่อน เขาได้บอกกับอาเกล่าเช่นนั้นแล้วก็เก็บดาบเอาไว้ท่าทีของเขาก็ดูเหมือนว่าจะดูถูกอาเกล่าอย่างเห็นได้ชัดเจนแต่ถึงจะรู้เรื่องนั้นดีอาเกล่าเองก็ห้ามคนโดเอาไว้ไม่ได้ ได้แต่เฝ้ามองดูคนโดหันหลังจากไปพร้อมกับร่างกายที่เย็นเฉียบที่มีเหงื่อไหลพรากแล้วในตอนนั้นอาเกล่าจึงได้พึมพำออกมาว่า ดูเหมือนว่าจะรอดมาได้สินะ อาเกล่าเขาได้สะบัดออกมาด้วยความเจ็บใจ ในระหว่างที่อาเกล่าก็รู้สึกโล่งใจอยู่นั้นผมก็ตัดมาฝั่งของเวลกิน ณ ตอนนี้กาดอล่าต่อสู้กับเวลกินตามลำพัง แต่ถึงจะพูดแบบนั้นก็ไม่ใช่การต่อสู้จริงๆ เพราะถ้าทำอะไรแบบนั้น ต่อให้เป็นเดมอนโคลอซัสซึ่งได้ถูกสร้างขึ้นมาจากวิทยาศาสตร์ชั้นเยี่ยม มีหวังได้สลายหายไปในเปี้ยงเดียวอย่างแน่นอน กาดอล่าก็รู้จักประมาณตน จึงไม่ได้ทำอะไรที่โง่เขลาแบบนั้น ได้แต่ยิงคำถามใส่เวลกินตามที่ตนได้นึกสงสัยอยู่ ในตอนนั้นกาดอล่าจึงได้ถามออกมาว่า ไม่นึกเลยว่าท่านจอมพลจะเป็นพี่สาวของท่านเวดล่า ท่านมังกรเพลิงโชติช่วงเวลกิน ข้าไม่เคยทราบมาก่อนเลย ไม่แปลกใจเลยที่จะงดงามขนาดนี้ เขาได้เริ่มพูดยกยอกันแบบสดๆ จากนั้นก็เบี่ยงเบนความสนใจของเวลกิน พร้อมกับยกบทสนทนาขึ้นมา เพิ่งจะให้เจ้าได้เห็นใบหน้าของข้าได้ไม่นานสินะ จะไม่รู้จักก็คงไม่แปลก แล้วก็เป็นที่โชคดีอย่างถึงที่สุดที่เวลกินยอมตอบคำถามกลับมา เวลกินจึงได้เป็นคู่สนทนาให้กับกาดอล่านับตั้งแต่นั้น การใช้บทสนทนานั้นเพื่อถ่วงเวลาก็คือแผนการของกาดอล่า และมันก็สำเร็จอย่างงดงาม กาดอล่าจึงได้ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ เดิมทีเวลกินเองก็พอเดาได้อยู่หรอก และกาดอล่าที่อยู่ในหุ่นยนต์จึงได้พูดออกมาอีกว่า อย่างนี้นี่เองสรุปคือท่านเวลกินก็คอยหนุนหลังจักรพรรดิโดดาร่าอยู่ตลอดเวลาเลยสินะครับ แสดงว่าท่านจอมพลมารุ่นต่อรุ่นแบบนี้กาดอล่าคนนี้ขอชื่นชมจริงๆ พอได้ยินเช่นนั้นแล้วเวลกินก็ตอบว่า มีช่วงเวลาที่ไม่ได้ประกาศอะไรอยู่หลายร้อยปีด้วย ก็ไม่ได้แสดงอะไรลำบากขนาดนั้นหรอก เวลกินเธอได้ตอบกลับมาอย่างดี แต่ท่าทีก็กลับดูอ่อนล้า เพราะเจอคำถามต่อเนื่องจากกาดอล่าจนมึนเข้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลกินจึงได้บ่นออกมาโดยไม่รู้ตัว และต่อมาเวลกินก็พูดอีกว่า ยังไงก็เถอะเจ้าเนี่ยก็กล้าเหลือเกินนะ ถึงจะปล่อยให้ถามได้ เพราะเห็นว่าลูดาร่าถูกใจ แต่ไม่คิดว่าจะปล่อยให้ลูกถามได้ขนาดนี้เลยจริงๆ พอได้ยินเช่นนั้นแล้ว กาดอล่าก็ตอบกลับไปว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับคำชม เมื่อกาดอล่าได้กล่าวไว้เช่นนั้นแล้ว เวลกินก็พูดว่า เราไม่ได้ชมสักหน่อย เวลกินได้ทำท่าเซ็งๆ สำหรับเวลกินแล้วการบดขยี้กาดอล่าในตอนนี้เป็นเรื่องง่าย แต่สถานการณ์ในตอนนี้ เธอได้แบ่งร่างอื่นออกมาอีกถึง4ร่าง จึงลังเลที่จะแบ่งออกมาอีกเพื่อจัดการกับกาโดล่า ถ้าไม่เข้ามาขัดขวางพิธีกรรมก็แล้วไป จึงได้เลือกเป็นคู่สนทนาให้กับกาดอล่า ตรงกันข้ามกับเวลกินที่นึกสงสัยว่าได้ตัดสินใจพลาดหรือเปล่า กาดอล่าก็ยังคงยิงคำถามต่อไปอย่างร่าเริง จะว่าไปแล้ว พอดีผมติดใจอยู่นิดหน่อยนะครับ ทำไมท่านดัมบาด้าถึงได้ห้ามไม่ให้ข้าแจ้งข้อมูลกับฝ่าบาทกัน ถ้าได้เข้าไปแจ้งกำลังรบของท่านริโมรุที่ถูกต้อง กองทัพของจักรวรรดิก็คงจะเสียหายน้อยกว่านี้ไปแล้ว เมื่อกาดอลล่าเขาได้ถามคำถามที่จิตใจเขามานาน เวลกินจึงได้ตอบออกมาว่า ไม่รู้สิ เจ้าเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่าสำหรับพวกเราแล้วทัพจักรวรรดิจะเป็นยังไงก็ช่าง แค่ให้ทำสงครามก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่แข็งแกร่งได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเท่านั้นเอง พอได้ฟังเช่นนั้นแล้วกาดอลล่าก็พูดว่า แต่ถึงอย่างนั้นให้ข้าได้พูดมันก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่า กาดอลล่าเองก็ไม่ยอมถอยเวลกินจึงได้พูดออกมาว่า ตือจริงนะ เจ้าจะบอกว่าดัมลาด้าทรยศละสิแต่เจ้านั่นก็มีเหตุผลอยู่นะ เอาเข้าจริงแล้วถึงเวลกินจะพูดเช่นนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าต่อให้ใครทรยศเธอก็จะฆ่าคนนั้นทิ้ง เพราะว่าไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับเธอ สำหรับเธอแล้วก็มีเพียงแค่ลูดาร่าเท่านั้น และกาดาร่าจึงได้พูดออกมาว่างั้นหรือครับ ถ้างั้น เหตุผลที่ว่านั่นก็เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กที่มีชื่อว่ามาซาโยคิหรือเปล่าครับ กาดาร่าได้ถามออกมาด้วยความสงสัย เวลกินจึงได้พูดออกมาว่า ไม่รู้สิทำไมข้าจะต้องคอยจับตาดูดัมบาด้าด้วย แล้วนี่มาซาโยคินั่นคือใครกัน เวลกินได้ถามกลับมาด้วยความสงสัย เวลกินไม่รู้จริงๆเลยด้วยว่ามาซาโยคิคือใคร และนั่นก็ยิ่งทำให้ดัมบาด้าตกใจเข้าไปใหญ่กับปฏิกิริยาของเวลกิน เขาได้เปล่งเสียงออกมาว่า เอ๊ะ เพราะกาดอลล่าคิดมาโดยตลอดว่ามาซาโยคิก็คือกุญแจที่สำคัญที่จะไขความเข้าใจของเขา และกาดอลล่าได้ถามออกมาอีกว่าคือไม่รู้จักผู้กล้ามาซาโยคิเหรือครับ กาดอลล่าเขาได้ถามออกมาอย่างกล้าๆกลัวๆแต่แล้วเวลกินก็ตอบกลับแบบไม่ได้คิดอะไร ก็บอกอยู่นี่ไงว่าไม่รู้จักหรือว่าเจ้านั่นแข็งแกร่งกัน เวลกินก็ถามออกมาด้วยความสงสัย แต่ถ้าถามว่าแข็งแกร่งหรือเปล่านั้นก็ได้แต่ตอบว่าไม่เลยกาดาร่าไม่ได้เกลียดมาซาโยคิออกจะชอบเลยด้วยซ้ำแต่ก็รู้ว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลยสักนิดเดียว พอได้ยินคำตอบของกาดอลล่าเวลกินก็แค่เค้นเสียงขึ้นจมูกออกมาพูดว่า คนโดก็สนใจแค่คนที่น่าจะลืมตาตื่นขึ้นมาได้ แล้วอีกอย่างในเมื่อเจ้าตัวอ้างว่าเป็นผู้กล้า ป่านนี้แล้วพวกเจ้ามารก็คงจะเข้าหาและจัดการไปตามผลกรรมที่ควรจะเป็นแล้วมั้ง พอได้ยินเช่นนั้นกาดาร่าก็คิดในใจว่า อย่างนี้นี่เองกาดาร่าเขาคิดว่าโยกิได้ใช้มาซาโยคิเพื่อดูท่าทีของจอมารริมาโรแต่แล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่านั่นเป็นคำแนะนำจากดัมลาด้าสรุปแล้วพวกเบื้องบนของจักรวรรดิเองก็รู้จักมาซาโยคิทั้งอย่างนั้นเวลกินกลับบอกว่าไม่รู้จักจริงอยู่ที่ถ้าบอกว่าไม่ใช่คนเก่งก็เลยไม่ได้สนใจ มันก็ยอมรับกันได้ แต่อย่างน้อยถ้าเป็นคนโดก็น่าจะประเมินว่ามาซาโยคิก็มีค่าพอให้ใช้งาน แล้วไหนจะต้องพยายามที่จะเด็ดยอดอ่อน ที่มันมีความเป็นไปได้ที่ไม่แน่นอน แล้วยิ่งมาซาโยคิที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับจักรพรรดิลูดาร่าอย่างกาแก่จะลงมือจัดการก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ความคิดเช่นนี้ของคนโดก็ยังคงไม่เข้าใจ แต่ที่ไม่เข้าใจก็คือการเคลื่อนไหวของดัมลาด้า และต่อมากาดาร่าจึงได้พูดว่า แต่ว่าท่านดัมลาด้าก็ออกคำสั่งให้ดัมเบิลโอนัมเบอร์2คนไปปกป้องเด็กหนุ่มมาซาโยคิคนนั้นเชียวเลยนะครับ กาดาร่าเขาได้พูดออกมาด้วยความสงสัยและเวลกินก็พูดว่า เพื่อแฝงตัวเข้าไปในประเทศของอสูรใช่ไหมล่ะณตอนนี้เวลกินก็ไม่ได้เข้าใจคำถามแฝงของกาโดล่า เธอจึงได้ตอบออกมาเพียงแค่ตนเองรู้แบบผิวเผินเท่านั้น และกาดาร่าจึงได้พูดว่า มันก็จริงอยู่หรอกนะครับ กาดาร่าเขาได้พูดอึกอักพลางนึกหงุดหงิดใจ ฟังดูแล้วมันก็เข้าเขา แต่กลับก็ลางสังหรณ์ไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก เรื่องนั้นสำหรับกาดาร่าแล้วที่หักหลังจักรพรรดิก็ถือว่าเป็นการกังวลกับเรื่องที่ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวล กาดาร่าก็อยากจะโวยวายกับเวลกินว่า ช่วยตั้งใจฟังกว่านี้หน่อยเถอะ เมื่อได้เห็นท่าทีเช่นนี้ของกาดาร่าเวลกินก็พูดว่า ดูไม่พอใจนะ หลังจากที่เวลกินได้ถามเช่นนั้น กาดาร่าจึงได้ตอบว่าเปล่าไม่ใช่เลยครับ ทั้งที่มองไม่เห็นหน้าแต่ทำไมถึง รู้จิตใจของทางนี้ได้ กาดาร่าจึงทำใจให้สงบลงจากอาการหวั่นไหวอย่างหนัก และทันใดนั่นเองจึงได้นึกถึงสาเหตุที่คำพูดของเวลกินให้ความรู้สึกที่ผิดปกติขึ้นมาได้ กาดาร่าก็พูดว่าท่านดามาด้าไม่ใช่คนทรยศจริงๆงั้นเหรอ กาดาร่าเองก็ได้พึมพำออกมา และเวลกินก็ตอบว่าอย่ามาล้อเล่นนะ คนทรยศคือเจ้าแท้ๆ มันเป็นความคิดเห็นที่ถูกต้องที่สุด แต่กาดาร่าเองก็ไม่ได้สลด กาดาร่าเขาได้อาศัยประสบการณ์แข็งให้เป็นประโยชน์ ลุกไล่เวลกินต่อไป ในตอนนั้นกาดาร่าก็พูดว่า เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้น แต่ก็อยากจะขอถามหน่อยครับ เจ้าหนุ่มมาซาโยคิคนนั้น เหมือนฝ่าบาทลูดาร่าอย่างกะแกะเลยนะครับ คิดยังไงกับเรื่องนั้นบ้าง กาดาร่าเขาได้ใช้โจทย์ที่รู้สึกแปลกที่สุดก็คือข้อมูลของมาซาโยคิในเรื่องความแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอจักรพรรดิก็จะให้ความสำคัญหรือไม่มันไม่แปลกหรอก แต่ในกรณีของมาซาโยคิประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่ามันเหมือนกับจักรพรรดิลูดาร่าผู้ทรงอำนาจอย่างกะแกะ กลับไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูด ก็มีความเป็นไปได้ที่คนโดจะรู้ แต่ว่าเบอร์นีหรือว่าจีอูก็น่าจะไม่รู้เรื่องนี้ดัมบาด้าซึ่งเป็นเพื่อนกับลูดาร่าจึงรู้อยู่แล้ว ทั้งอย่างนั้นกับเรื่องที่จะปกป้องมาซาโยคิอีกเหลือ เพราะไม่เข้าใจตรงนี้กาดาร่าจึงได้สงสัย และเวลเกียนจึงได้ถามออกมาด้วยความตกใจว่าไงนะ เวลกินก็ตกใจและสงสัยกับคำพูดอย่างมาก และกาดอร่าจึงได้พูดว่าก็บอกว่าฝ่าบาทลูดาร่ากับผู้กล้ามาซายุคิหน้าตาเหมือนกันอย่างกะแกะไงล่ะครับทำไมถึงไม่รู้เรื่องนี้ล่ะ ระหว่างอธิบายกาดาร่าจึงได้หน้าซีดแล้วปิดเงียบเอาไว้ เขาได้ตัวสั่นกับท่าทีของเวลกิน เมื่อคิดว่าอะเราอาจจะตายก็ได้กาดาร่าได้แต่นึกเสียใจที่เขาได้ใจเกินไป แต่ทว่าท่าทีของเวลกินกลับไม่ได้สนใจกาดอร่าเลยเริ่มคิดอะไรบางอย่าง เขาคิดว่าไม่มีทางที่คนโดจะไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นจึงไม่พอใจว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกข้อมูลนี้ ที่สำคัญกว่านั้นปัญหาก็คือดัมลาด้า เพราะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่กันแน่ จึงฟังเรื่องที่กาดอร่าพูดออกมาแบบผ่านๆไม่ได้ ที่สำคัญกว่านั้นจะเหมือนกันสักขนาดไหนกันเชียว และเวลกินได้คิดในใจว่า เหมือนโรดาร่าเปียบเนี่ยนะ คงต้องไปตรวจสอบให้แน่ใจดูสักครั้งแล้วสิ แม้ว่าจะอ่านรายละเอียดพลาดจนทัพจักรวรรดิถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น แต่ทั้งหมดนั้นก็ยังคงเป็นไปตามแผนการ ทั้งอย่างนั้นข้อมูลที่ไม่ได้เพียงพอกับทำให้เวลกินได้หัวเสียอย่างหนัก และเวลกินได้พูดว่ากาดาร่าขอบคุณสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะ เห็นแก่ข้อมูลนี้จะยอมปล่อยก็ได้ ว่าไงจะลองใช้ของเล่นนั้นท้าทายกับข้าดูไหม เวลกินก็ได้ถามออกมาด้วยความสงสัยเช่นกัน เดิมทีแล้วเวลกินไม่ได้คิดจะฆ่ากาดอร่า เห็นแบบนี้แล้วกาดอร่าเองก็เป็นสหายที่ไม่กี่คนที่โรดาร่าเชื่อใจ อีกอย่างแม้ว่ากาดอร่าจะหักหลังจักรวรรดิแต่ก็ไม่ได้หักหลังโรดาร่า เวลกินได้มองว่าเป็นอย่างนั้นสำหรับเวลกินแล้วจักรวรรดิไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ดังนั้นการหักหลังของกาดอร่าจึงอยู่ในขอบเขตที่รับได้ ความคิดตรงนี้ของเวลกินแตกต่างจากมนุษย์ กระทั่งกาดอร่าเองก็เดาไม่ได้ ดังนั้นจึงได้ลงความคิดเห็นว่า มีแต่จะต้องตอบรับข้อเสนอของเวลกิน เพราะถึงอย่างไรก็เอาชนะไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยเลือกใช้ฝีปากถ่วงเวลาเอาไว้ ถ้าเกิดกลายเป็นการต่อสู้จริงๆขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เท่ากับว่าแผนการของตนเองล้มเหลว ว่ากันตามตรง ไม่ถึง1 นาทีกาดาร่าเองก็คงจะโดนฆ่าตายไปแล้ว ดังนั้นกาดาร่าจึงได้ลังเล ฮ่าฮ่าอย่าล้อกันเล่นสิครับ ผมรู้ดีอยู่แล้วล่ะครับว่าอย่างข้าน่ะเป็นคู่มือให้ไม่ได้หรอก กาดาร่าเขาได้หัวเราะกลบเกลื่อนเหมือนต้องการที่จะทำให้จิตใจกล้าท้าทายเป็นสิ่งที่สำคัญ คำตอบแบบนี้แสดงการปฏิเสธโดยที่ไม่ได้ฟันธงว่า yes หรือ no ดังนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับอีกฝ่าย และก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนพวกริโมรุตำหนิว่าหนีทัพมา และเอาตัวรอดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไหวพริบของกาดอร่าเขาได้งัดออกมาใช้อย่างเต็มที่ในตอนนี้ เวลกินเองก็มองดูลูกเล่นของกาดอร่าออก แต่ก็แค่คิดว่าเป็นผู้ชายที่น่าสนใจดี เธอได้ถอนหายใจเฮือกหนึ่งแล้วพูดออกมาว่า สมกับเป็นกาดอร่าดีนะ เวลกินได้ตัดสินใจมองข้ามกาดอร่าไป และอีกอย่างมันก็เป็นโชคดีสำหรับกาดอร่าที่สถานการณ์มาได้เปลี่ยนไปแล้วร่างอื่นที่กำลังต่อสู้อยู่กับเวดาร่าได้เกิดการเอาจริงขึ้นมาจึงจำเป็นจะต้องออกห่างจากที่ตรงนี้ และเวลกินจึงได้พูดว่าอ้าวเหรอถ้ามีอารมณ์เมื่อไรก็บอกนะจะเป็นคู่มือให้เองแต่ก่อนหน้านั้นก็พยายามเอาตัวรอดไปจากศึกนี้ให้ได้ก่อนแล้วกัน เมื่อได้ฟังคำพูดเช่นนั้นกาดอร่าก็ตกใจและเปล่งเสียงออกมาว่าเอ๊ะ เมื่อกาดอร่าหยุดนิ่งเวลกินก็พูดต่อถ้าเกิดมีธุระขึ้นมาแล้วก็เลยจะฝากหน้าที่ตรงนี้เอาไว้ให้หมาตัวอื่นจัดการแทนเจ้านาเหมือนว่าจะถูกกองทัพเกียดขี้หน้าอยู่ยังไงก็พยายามไปให้ถึงนักบุญแล้วกันนะเมื่อเวลเกียนได้พูดเช่นนั้นกาดอร่าก็ถามไปว่าหมายความว่า กาดอร่าก็ยังพูดไม่จบเวลกินไม่ได้สนใจกาดอร่าที่ถามค้างอยู่แล้วได้ลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า เพราะเวทมนต์ชะงักไปกลางคันก็เลยทำให้พิธีกรรมมันช้าลงอย่างมากแต่ก็ตัดสินใจแล้วว่าต้องทำกาดอร่าที่ถูกทิ้งเอาไว้ได้แหงนมองดูเวลกินอย่างเลื่อนลอยเพราะว่าสับสนกับท่าทีที่เปลี่ยนแปลงของสถานการณ์จนได้ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะทำอย่างไรดี แต่ในสนามรบไม่มีเวลาให้มัวเหม่อลอยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวราวกับว่าจะพิสูจน์เรื่องนั้นก่อนที่กาดอร่าจะได้คำตอบความหมายของเวลกินก็ได้ชัดแจ้งขึ้นมาในเวลานั้นมีเสียงพูดว่าเชื่อมโยงปริภูมิเวลาภาพนั้นได้ห่างไกลจากความเป็นจริงเสียจนต้องตกตะลึง ทันทีที่เวลกินซึ่งลอยอยู่บนอากาศได้ตะโกนออกมาเช่นนั้นห้วงแห่งอากาศจึงได้เบียดเบี้ยวอย่างรุนแรงหลังจากนั้นเรือเหาะนับไม่ถ้วนจึงได้โผล่ออกมาในตอนนั้นกาดาร่าได้พูดออกมาว่านั่นมันขบวนเรือเหาะที่กำลังบรรทุกกองพลสัตว์อสูรงั้นหรือฮะไม่จริงนะเชื่อมโยงมิตินี่นาไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้ มันห่างจากที่นี่มากขนาดไหนกัน ไม่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นกาดาร่าได้แตกตื่นกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้าเป็นเหตุการณ์ที่ยากที่จะเชื่อถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวขบวนเรือเหาะที่มีกำหนดการว่าจะบุกอาณาจักรอินกาเซีย ขึ้นไปทางเหนือแต่กลับถูกอัญเชิญมาที่นี่โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของเวลาและมิติขนาดตามการคำนวณของลิเมอร์ลูก็ยังมองว่าอยู่ห่างไกลออกไปตั้ง3 วัน กาดาร่าจึงได้คิดว่าไม่มีทางเลือกมาได้การเคลื่อนย้ายด้วยเวทมนต์ที่มีความถี่สูงพลาดขึ้นมาอาจจะฆ่าพวกทหารไปได้เลย การป้องกันเรื่องนั้นจะต้องใช้พลังเวทมนต์มหาศาลอีกทั้งยังสู่การทำงานมันก็ซับซ้อนและกาดาร่าจึงได้ตั้งสติขึ้นมาและคิดในใจว่าไม่สิถ้าเป็นท่านริมโมรุก็คงทำได้แต่ว่าการอัญเชิญคนมาจากพิกัดอื่นเลยเนี่ยมันก็ยิ่งยากขึ้นไปมากโขเลยนะไม่น่าจะทำอะไรแบบนั้นได้สิ มันผิดสามัญสำนึกมากเกินไป ทั้งที่กาดาร่าก็มองความเป็นจริงออกแล้ว แต่กลับยอมรับไม่ได้ และตอนนี้กาดาร่าก็ตกอยู่ในความสับสน กับสิ่งที่เกิดขึ้นและเฝ้ามองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า